สวัสดีพี่น้องครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องนะครับ ไปหาจี่โป่มกัน ก็บ่ได้ไปหาอยู่ไสไกลดอกพี่น้อง ก็หาอยู่ไร่มันนี่แหละครับ ไร่มันที่เก็บกู้ออกแล้ว พอกู้ออกแล้วมันก็สิมีขวยจี่โป่มเนาะ หลายหลายพี่น้อง นี่ขวยจี่โป่มก็ประมาณนี้แหละครับ การหามื้อนี้ก็สิบ่ได้เป็นการก่นเด้พี่น้อง พี่น้องผู้ลางคนไปหาจี่โป่มนี่ โอ้ย ก่นไปจนสุดแขนบ่ทันได้ได้โตอยู่ แต่ว่ามื้อนี้นะครับ ผมก็สิพามาเบิ่งวิธีการหาจี่โป่มแบบใหม่ แบบที่ผมก็เพิ่งเคยเห็นคือกัน <laughs> นี่แหละครับพี่น้อง ก็เป็นการใส่กับดักนี่แหละ พอใส่กับดักลงไป เฮาก็สิขุดลงไปก่อนนั่นละ ขุดลงไปปากหลุมหน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่กับดัก แล้วก็ถมไว้ รอให้จี่โป่มมันเข้ากับดักเฮาเนาะครับ พี่น้องหลายคนอาจสิสงสัย เอ๊ะ กับดักมันเป็นจั่งใดน้อ มาครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง นี่ครับ กับดักจี่โป่ม มันก็สิเป็นประมาณนี้ละพี่น้อง ก็สิใช้ท่อ PVC ใช้ฝา M100 ใช้อันแนวเปิดกระป๋องเนาะ ก็ประมาณนี้ล่ะ ไปดัดแปลงเอา ถ้าพี่น้องผู้ใดเคยเห็นนั่น จั่นแหม จั่นที่เขาใส่ปลาล่ะพี่น้อง มันเป็นการทำงานแบบเดียวกันพี่น้อง คือกันเลย การหาจี่โป่มนี่เฮาก็ขุดลงไปหน่อยเดียวเด้ แล้วเฮาก็สิปิดปากหลุม เอาอันกับดักใส่แล้วปิดปากหลุมไว้ พี้ ผลงานมื้อนี้พี่น้อง จี่โป่มเป็นตาแซ่บบ่